เย้ เย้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  เอาแป๊บนึงปรับ โอเคเอา โอเค โอเคนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามัน ก็วันนี้เราอยู่กับเกม ปิราที ปิระ ปิทะ ปิระ อะไรของมันล่ะเป็นเกมยอดฮิตใน Facebook ที่คนชวนมาเยอะที่สุดนะฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่นกัน ฮัลโหล สวัสดีนะฮะกันด้วยพบกับ ENDERGROUND วันนี้ก็มาอยู่กับเกมที่ชื่อว่าปิ ราทีคิงนะฮะปิทาทีคิงกว่าอันนี้นะครับ ก็เป็นเกมแนว ไม่รู้แนวไหน แต่รู้สึกว่าจับไอ้เหี้ยเนี่ยต้องจับไอ้เหี้ยเนี่ยนะฮะตอนนี้ผมมี ว้าว what the fuck ตอนนี้ผมมี50บวกกับอีก 95นะครับเป็น1 2 3 4 เป็น145นะครับ145มาก็มาจับกัน โอ้โห มาถึงก็ต้องนะฮะเมื่อทุกคนคงรู้นะครับว่าเป็นเกมใน Facebook นะฮะที่เชิญกันมาบ่อยใช่ไหมไบวอส โอ้เอาสองก็ได้วะ ฮะ แม่ง เฮ้ย ถูกด้วย อ่ะ โอเค นะฮะ ก็จับต่อครับ โอ้โหไอ้เหี้ย ตะกี้จับได้ฮะ อันนี้ก็ เอา โอ้โห โอ้โห ถือว่าโอเค เราก็ต้องจับให้ถูกให้โดนให้ได้นะฮะ โอ้โห โจรสลัด3ครั้งติด โอ้โห อันไหนวะ อันนี้เลยมั้ง เออ ถูกด้วย ได้ล้านนะฮะ ก็จะได้ล้าน นี่นะฮะ ล้านสาม แล้วเงินเอาไปทำอะไรใช่ไหม เงินเราก็ไปเพิ่มเกาะฮะ เพิ่มไอแลนด์ 14,000เอา โอ้ คลิกอัพไม่ยอมอัพให้อ่ะ โอ้โห เกมค้างเลย อ่ะ อัพแล้ว โอเค นะฮะ เป็นเกมยอดฮิตกันเลยทีเดียว เอา นะฮะต่อฮะ โอ้โหกูนึกว่ากูได้จับอีกแล้ว โอ้โห ก็เป็นเกมที่มันไม่มีอะไรมากนะฮะ อ่ะ เราเมื่อเรายิงใช่ไหมเราสามารถ รีฟอะไรไม่รู้ครับเหมือนเป็นการแรนดอม คนนะฮะแรนดอมคน นะฮะมันเป็นการทำลายศัตรูหรือจะยิง friend ก็ได้ friend ก็คือเหมือนยิงเพื่อนเรานะฮะยิง สมมติคนไหนหน้าตากวนตีนให้นี่กวนตีน นะถ่ายกับผัวนะถ่ายรูปกับผัว ก็ยิงอันไหนก็ได้ฮะจะยิง อันไหนก็ได้แต่ผมว่าสัตว์แม่งต้อง มาอันนี้มีก่อนนะฮะเราก็จะเสียตังค์ หมื่นไอ้แสนไม่แน่ใจว่าเสียตังค์หรือได้ตังค์นะครับแต่ โอเค เกมนี้ไม่ค่อยมี option อะไรนะฮะมากนะครับก็เนี่ยเอ็นโปรไฟล์ฮะก็เปลี่ยนธงอะไรได้นะฮะเดี๋ยวก่อน เป็นไงวะ อ่ะเฮ้ยเอ้าไม่ใช่นี่วะ ผมไม่รู้อ่ะ ก็มันก็จะมีเมื่อจับอันนี้ใช่ไหมก็จะมีอีกอันนะฮะเป็นจับแบบ ใต้ดินนะฮะ ก็อันนี้ก็จะเป็น วันวันหนึ่งก็จะได้หนึ่งวันวันวันหนึ่งก็จะได้วันหนึ่งวันหนึ่งก็จะได้เหรียญหนึ่งครบ5วันจะได้เงินในกล่องครับ ไม่ได้เงินในกล่องนะฮะก็ไม่รู้นะว่าได้เท่าไหร่แต่ก็น่าจะได้เยอะอยู่นะครับ มาแต่นี้นะฮะคือถ้า สมมติอันเนี้ยหมดใช่ไหมมันก็จะได้นี่สมมติ attack ใช่ไหม ก็ต้องยิง ฮะ ฮะนี่สัตว์เหรอ โอ้โห นี่ แนะนำนะฮะให้เอาคนที่เราไม่รู้จักนะครับเพราะว่าเขาจะยิงเราไม่ได้นะฮะเพราะว่าถ้าเฟนเนี่ยจะ ค้นหาเราแล้วยิงให้ได้นะฮะ นี่มีเกาะใช่ไหม โอ้โหไม่มีเกาะด้วย ไม่ยิงน่าจะได้ตังค์300,000นะครับ300,000นะ ก็ได้น้อยนะ โอเคเมื่อได้ตังค์มาแล้วฮะก็ต้องอัพเกาะนะฮะ อันนี้เพิ่งอัพนะฮะ 190,000อีเหี้ยได้ตายเหอะ เมื่อยิ่งเยอะนะครับเราก็ต้องยิ่งใช้ตังค์มากนะฮะ ใครที่ add friend ผมมาก็ อย่ายิง <laughs> อย่ายิงกูขอกูจะเปลี่ยนชื่ออย่ายิงเฟซกูอย่ายิงกูอะไรอย่างงี้ละ แต่ก็จะมีคนที่ไม่รู้จักนะฮะมายิง ก็จะให้เลือก ถูกด้วย อ๋อผู้ปกครอง โอเค โอเค นะผู้ปกครองเนี่ยรักใคร่กลมกลืนนะครับก็ไม่ได้ตังค์แต่กันมันตะกี้คือการปล้นนะถ้าเกิด เราจะปล้นได้นะแคทคิง เห็นเกมข้างๆชื่อแคทคิงอันนี้ชื่ออะไรไม่รู้คิงเนี่ยแต่เพื่อนกูเล่น นะ ตอนแรกก็ตกเทรน นะครับอ่ะก็จะสร้าง ก็จะไปตามเกาะนะอันนี้เกาะที่3แล้วนะ ก็จะขึ้น ให้ตายเถอะ พร้อมเจ เกาะนี้วะ ชัว ไอ้เหี้ย โอ้โห เราสามารถเปลี่ยนธง เกมนี้มันไม่ค่อยมี option อะไรผมไม่ค่อยรู้ option อะไรมาก อ่ะเปลี่ยนธงได้นะฮะก็ อันนี้จะคือเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับว่าเอ้ยเราจะได้อันไหนนะครับถ้าเกิดมารูปตัวเองนะอันนี้ก็จะเหมือนอยากได้อันไหนนะครับอันไหนสมมติผมเลือกเอา เนี่ยคิงแล้วกันอ่ะหรือไม่เอาคิงเอาฉลามนะก็กด save นะฮะ มันก็จะ save ให้แล้วก็ไปครับว่าจะมีธงนะฮะธง ธง โบกพิ้วบิวสวัยนะฮะ แม่เกือบเอาคำโรงเรียนมาใช้ละ นะฮะก็จะมีธงแบบสีแบบฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งนะฮะ มานะฮะก็สามารถทำได้นะครับตะกี้กูพูดถึงไหนไม่รู้นะ ก็ไปคุยกับเพื่อนนะต้องปิดแฟบต้องกดคัดแล้วก็ถ่ายใหม่นะครับ ยาก เกมนี้ฮะเพื่อเวลาเพื่อนมายิงเนี่ยกูโคตรรำคาญเพื่อนเลยฮะแทบถ้าเกิดเจอกันที่โรงเรียนเนี่ย แอนตี้ขับแบบนึง เมื่อกี้เห็นเพจแอนตี้ขับ โอเค ก็จะเหลือตังค์น้อยนะก็จะมีคนมาปล้นอย่างเงี้ยขึ้นนี้ฮะอะไรแคทคิงนะฮะ อันนี้แคทคิงแคทคิง โอ้โห ผู้เล่น100 คนเอ้ยผู้เล่น10,000 คน ไอ้เหี้ย ความเป็นส่วนตัวของแอป นะฮะก็ มันมีวิธีหาเงินง่ายคือการยิงคนอื่นกับการปล้นการปล้นก็คือให้ได้หัวโจรสลัดนะฮะเราก็ต้องเดาให้ถูกว่า แคทคิงหรือคนที่มีตังค์เยอะเนี่ยเขาคือเกาะไหนเมื่อเกาะเราไปนะเราจะได้ไปเกาะนั้นถูกนะเหมือนเป็นอย่างนั้นนะครับ นะฮะ ตัวนี้ก็สุ่มไป คือหากท่านใดไม่รู้ดิ ผมไม่ค่อยสนับสนุน <laughs> โอ้โหน่ะเห็นแล้วฮะเราต้องจำเกาะนั้นให้ได้นะฮะ เกาะไหน สำหรับผมว่ากูว่าเกาะนี้ อ๋อได้800,000 800,000มาเป็นของเราก็จะได้นะ เย่เย่ก็จะเปลี่ยนทอมนะฮะ ถ้าเราได้หัวโจรสลัด โจรสลัดจุดอีกรอบนะฮะก็จะได้ก็จะไปโอ้โห ก็จะไปดาวของทอมแล้วซึ่งทอมเงินเขาหมื่นไปแสนแสนล้าน <laughs> โอ้โหดูไงล้านล้านล้านสี่ล้านสี่สี่หมื่นนะครับ เมื่อได้โอเคแนะนำนะเกมนี้ถ้าใครมีเงินเยอะเกินล้านนะฮะอย่าเก็บไว้พูดตรงๆนะจุดนี้นะอย่าเก็บไว้ดูปากและชาเลยนะครับอย่าเก็บไว้ไม่งั้นคุณจะโดนปล้นนะฮะขึ้นดีแล้วโดนปล้นเลย เป็นได้นะ ได้ละอัพอันนี้กัน อัพเกาะนะ เกาะ ก็ถ้าใครเล่นเร็วเล่นไวนะ ก็จะไปเกาะอื่นได้ไวนะครับ ถ้าเล่นช้าก็เกาะ ไปได้ช้านะ ซึ่งเพื่อนผมเนี่ยก็คงเล่นได้เยอะแล้ว เราสามารถไปดูเพื่อนๆได้โดยการกด render board มั้ง render board ไม่รู้ดิ นะฮะ อันแรกอยู่ที่ ชานยาเอ ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ แนทนี ก็คือมีคนรู้จักบ้าง ไม่มีคนรู้จักบ้างนะฮะ ก็ เห็นเลย ก็สมมุติเราแบบ คนไหน สมมติเราชอบคนไหนหรือแบบเฮ้ยเราสนใจคนไหนนะฮะ ไม่ต้องพูดอย่างนั้นดิ เราคิดว่า เอ้ย สมมติ นะ นี่คนนี้น่าสนใจ <laughs> 1 2 3 กดไปดูแม่งเลยนะฮะ ก็สามารถกดไปดูได้แต่ตีไม่ได้นะฮะ แต่เป็นเกาะจินนี่ ให้ตายเหอะซาร่า นะฮะ ก็สามารถดูได้นะครับ ก็ตะกี้เห็นตัวเอง เหมือนตัวเอง เหมือนตัวเอง เหมือนตัวเองไหม ไปตะกี้ เอาเท่าไหร่ 70 กว่า อ่ะ นะฮะ อยู่นี่ เรา เพิ่งรู้ว่าเห็นตัวเองได้ด้วยนะครับ 40 นะฮะก็ สมมติ ดู ของทุกคนนะก็ ดูว่าเมืองเป็นยังไงอะ อ๋ออันนี้เพิ่งเริ่มนะครับ ก็ดูได้เหมือนกัน สมมติเรา ดูคนสูงๆนะสูงๆไกลไปเกาะไหนไม่รู้ เนี่ยเกาะนางฟงนางฟ้านางมีหอย นะฮะ หากใครรำคาญเนี่ย กดอันนี้ฮะมันมี2อย่างที่จะทำให้ท่านกดได้ดีขึ้นนะครับอย่างแรกครับคือการ ให้เพื่อนกดนะฮะหรือกดหรือมันมีหลายวิธีมากฮะสำหรับวันนี้ฮะหนึ่งให้เพื่อนกดครับ ก็จะเป็นการสุ่มแล้วเพื่อนก็จะกดเหมือนได้เล่นเป็นในตัวด้วยนะฮะแล้วก็คือเราขี้เกียจกดก็ให้เพื่อนกดนะครับอย่างที่สองคือการกดค้างอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือผมเล่นในคอมนะ ก็จะเป็นนี้นะฮะเนี่ยเห็นไหม attack ก็ ต้อง อยากยิงแมวมากเลยขอยิงเถอะ โอ้โหแมวดับอนาถ ตายเลยนี่นะครับอย่างที่สามคือโปรแกรม โอ้โหจะพูดเลย เอาเรือให้ล่มไปเลยก็ได้ อย่างที่สามคือโปรแกรมหนึ่งนะฮะที่ใช้โกงเกมทั่วไป มันเป็นเหมือนการ เร่งนะฮะเร่งแต่ผมไม่สนับสนุนนะครับ ไอ้เหี้ย3รอบติดเหมือนโจรสลัด3รอบติดโอ้โอ้ frame rate ตก ฮะ ฮะ โอ้เพื่อนส่งข้อความมา ตกแบบตกเลยอะตะเกีย นะฮะก็สามารถอัพได้นะฮะ ก็เดี๋ยวโอ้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 ยโอ้ยโอ้ย แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งไปตอบเพื่อนก่อน โอเคนะตอบเพื่อนแล้วโอ้โห frame rate กลับมาเหมือนเดิมเลย30นะฮะมาตรฐาน ตอน40 50 60เกมในเว็บนะฮะถ้า frame rate ใคร60นี่ถือว่าลื่นนะครับลื่นแต่ถ้า30นี่ไม่ลื่น ไม่ค่อยนะฮะ แต่ถ้าเกมใน Steam นะ เราก็จะไปดูนะว่ามันมีของไหนที่ สมมติท่านแนะนำอย่าไปสร้างของที่มันแพงๆอย่างนี้นะ แนะนำนะ เนี่ยปั๊บ กดแค่ ก็จะได้เลเวลนะฮะมาด้วย ตรงนี้จะเป็นประมาณ60กว่านาที60วิไอ้60นาทีมั้งน่าจะ60นาที60นาทีได้5อันนะครับ5ไอช่องนี้ แต่ผมไม่รู้ว่าไอ้นี่มันมาจากไหนนะฮะก็น่าจะเป็นที่เราไม่ได้เล่นด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่ ตัดสินใจว่าจะเล่นดีไหมนะฮะหนึ่งฮะ ก็เล่นเลยครับก็จะได้ มีคนตีเยอะๆนะฮะและเกมนี้ก็ อยู่ในโทรศัพท์แล้วด้วย นะฮะเป็นเกม ไม่ใช่เกมแรกนะที่โอ้โหเสือให้กูดักทอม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  แป๊บนึงทอมเอ้ยทอม กูว่าทอมเบอร์นี้ว่ะ ไม่งั้นไม่เก็บตังค์ร้านอ่ะเอ้า ไม่ตายเหอะ โอ้โห ทอมเอ้ย เท่ากูอีก แต่ของแต่ละคนก็จะตรงนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกัน เสียนะฮะเมื่อวาน กดยันเบื่อเมื่อวาน นะเกาะอ่ะเต็มปั๊บนี่เกาะนะระบบเกาะแต่ถ้าได้เกินนะระบบเกาะจะเป็นอีกแบบนึงฮะเดี๋ยวเราให้ดู ถ้าใครเล่นเกมนี้นะก็ คุณคงรู้นะฮะว่าระบบเกาะเป็นยังไงนะครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนั่นฮะ นั่นแหละครับได้พันนะ เออ ล่าโจรสลัดดิ ยิ่งเราตังเยอะยิ่งมีคน คือ บางทีเราอาจโดนแรนดอมนะฮะ เช่นทอมเนี่ยผมว่าแม่ง ตังแม่ง เนี่ยเห็นนะ ได้ตีอะ ก็จะ สนับสนุน ก็พังหายไปนะครับ เนี่ยอันนี้หมดแล้วเห็นว่าก็จะ5อันได้5อันต้องใช้เวลา อันนี้วินะครับอันนี้นาทีนะครับ ทอมมึงเสร็จกูทอม ทอมเอ้ยทอม ทอมกูรู้ทอม ทอมเอ้ยทอมไม่น่าเลยไม่น่าเลยกูมีตังก็รีบอัพเลย ไม่สนใจแล้ว เดี๋ยวมาปนกู ถ้าเรามีตังเยอะนะฮะจะมีคนมาปล้นนะครับ แล้วก็ยิ่งเราอันนี้ก็จะมีคนมาตีเหมือนกัน เป็นสิ่งที่เหี้ยมากนะฮะสำหรับเกมนี้ ก็ถ้าเกิดเราได้สีอันเนี้ยสีน้ำเนี่ยก็จะได้10อันนะครับ10อัน อันนี้10อัน นะครับ แบบเพิ่มลงไปนะครับระบบอื่นๆยังมีเยอะนะแต่ ของผมนี่มันยังสุ่มไม่เคยได้นะฮะระบบเกาะก็ได้แล้ว แต่เกาะเกินนี่ยังไม่ได้นะเกาะเกิน เกาะเกินยังไม่ได้นะเกาะเกินยังไม่ได้ ก็ เกมนี้ คนเล่นก็เยอะนะคนเล่นผมว่า ก็น่าจะเยอะนะครับ เพราะว่าจากดูแล้ว ก็น่าเยอะไม่รู้ดิ ผมดูแล้วมัน friend ผมเล่นหลาย friend นะผมเรียก friend เล่นหลายคนนะครับ เนี่ยระบบเกาะเกินครับดูว่าปั๊บ แป๊ะแปะนะฮะแต่ตอนกูเกาะกูหมดแล้วแม่งฉุกเฉินชิบหายกูอยากจะดำน้ำลงไปเก็บมากเลย ไอ้เหี้ย เนี่ยเกลียดตรงนี้ปั๊บแปะ เกลียดมากเลย เกลียดตอนเกาะเกินแล้วปั๊บแต่พอ ตอนฉุกเฉินไอ้เหี้ยสุ่มไม่เคยได้ นะ แอคแท็กอยู่แล้ว ได้ตังค์อันนี้มันก็จะเลือกคนที่ ไม่มีเกาะมั้งมาให้เรา มีบ้างไม่มีบ้างเห็นว่าตังค์จะลด เมื่อกี้เท่าไหร่ไม่รู้นะแต่รู้สึกว่าตังค์จะลด ไม่ค่อยสังเกตเท่าไหร่ แต่รู้ว่าอยากจับอีเนี่ย อยากปล้นอ่ะ ขอเหอะ โจรหลัดโจรหลัด นะอันนี้คือหมุนยันเบื่อครับหมุนแบบ หมุนยัน หมุนยันแบบไม่อยากหมุนนะฮะแต่มันคือสิ่งที่ดี ผมเคยหมุนแล้วมันมีย้อนกลับด้วยนะแบบย้อนกลับมาช่องอีกอะไรเงี้ย เห็นนะอันนี้คือเหมือนเบรกให้เราด้วย ไม่มีเกาะก็ support นะเราต้องคอย support นะถ้าเกิดมันพังนี้เราก็ต้องสร้างใหม่นะครับซึ่งเหี้ยมากนะครับ ผมนี่แบบเครียดเลยตอนต้องมานั่งสร้างใหม่ราคาเป็นล้านๆเนี่ย เด็กชายภูคุงนี่ก็โพสจังนะฮะ นะโอเคก็จะเพิ่ม5 10 10อันนะฮะนี่10อัน ระบบ ก็สำหรับใครที่อยากรู้อะไรมากกว่านี้นะฮะหรือสิ่งที่ผมให้ดูเนี่ยมันมากแล้วนะก็สามารถมาเล่นได้นะฮะก็ อย่างแรกครับวิธีเล่นก็อย่างแรกก็ search เข้าไป Pirate King อะไรผมไม่รู้อะน่าจะใช่อะนะ search ไปนะครับก็เจอเราก็เล่นเลยนะฮะ ในโทรศัพท์ก็สามารถเล่น ของโทรศัพท์ ก็กู เล่นของโทรศัพท์ได้นะฮะก็กดไป search ไปใน Google Play หรือ iOS นะฮะ ผมใช้หรือ Android เนี่ยเห็นว่ามีย้อนกลับนะ โอ้เธอ เธอยังคิดถึงฉันไหม โอ้โอ้แม่งต้องราคาต้องปานกลางนะฮะนั่น เดี๋ยวก่อนดูก่อนว่ามันมีอะไรสร้างไว้บ้าง ก็สร้างได้หมดเลยนะฮะ ขอตั้ง1,900ก่อน นิดเดียวเอง นะครับ อ่าฮะ อ่าฮะ 1,900เหลืออยู่ 25,000เหลืออยู่ 25,000ใช่ด้วย ปึ๊บขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิขึ้น ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะสำหรับเราจะไปดูเกาะใครกันนั้นนะฮะ เกาะนี่คนที่สองนะฮะ ก็ เคนะฮะ โอเคเป็นหวัด โอเค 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 โอเคหวัด โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ ฮะ กดไลค์ด้วยนะฮะกดไลค์และ Subscribe นะฮะเพื่อติดตามผลงานและคลิปใหม่ๆของผมนะครับก็ กดไลค์นะครับ ไม่เสียตังค์หรอกนะฮะแต่กดไลค์นะครับ Subscribe ด้วยนะฮะหรือหากกดแล้วกดไม่ได้อ่ะ ก็ให้ท่าน อย่างแรกครับให้ท่านนะฮะสมัคร Google นะครับ สมัคร Google นะครับแล้วก็มาใช้บัญชีของเฟซของ YouTube นะฮะมาได้แล้วก็มากด Subscribe นะครับ หรือหากมีอีเมลของ Gmail Hotmail นี่ผมไม่ค่อยทราบเหมือนกันนะแต่เคยเห็นอยู่มีคนใช้ นะครับ ก็กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแม่ผม AM5 นะครับ นะครับก็อย่าลืมกดกันด้วยนะน่ากดเถอะ กดปุ่มแดงๆหรือกดเดี๋ยว ตรง บนขวานะฮะบนขวา นะฮะจะมี เป็นรูป ของอสุกะนะครับอสุกะก็แล้วก็จะมีแท็บขึ้นมานะแล้วก็กดปุ่มแดงๆได้นะ กด สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะฮะและอย่าลืมมาเล่นเกมนี้นะฮะเกมนี้ก็ไม่เชิงว่าสนุกแล้วก็ไม่เชิงว่าขี้เหร่นะฮะแต่เล่นแล้วติดค่ะ แล้วมาอวดกันนะฮะว่า คุณเนี่ย ไปถึงไหนแล้วเวลอะไรแล้วอะไรมาอวดกันใต้ที่คอมเมนต์นะฮะ วันนี้ก็บายนะครับบาย